สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับช่องพรานปอมวิถีไทบ้าน หากินโดยบ้านๆครับ มื้อนี้มาพาเบิ่งร้านขายของครับ ที่ผมขายของอยู่นะครับ เข้ามาก็ตุ๋นไก่ครับ มันเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับ ตุ๋นคอไก่เนาะ กับเลือดพี่น้องเอ้ย มาแต่ตี 3 เลยพี่น้อง กว่าสิแล้วได้นี่ประมาณ 6 โมงเลย แล้วแล้วครับ ตุ๋นคอไก่ อ้ายเบิ่งหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ ครับ นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่เป็นฝั่งน้ำซุป คอไก่เฮาต้ม ไก่ผ่าขาบางนะครับพี่น้อง นี่ครับ เตี๋ยวไก่มะระ พิกัดอยู่สมุทรสาครนะครับ สาย 4 ตัดใหม่ อย่างผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาแวะเยี่ยมยามถามข่าวมาเล่นกันก็ได้ครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยว กำลังจัดร้านครับ ขายก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีข้าวแกงนะครับพี่น้อง อยู่ติดถนนใหญ่ครับพี่น้อง กล้องสั่นจักหน่อยนะพี่น้อง รถแล่นวุ่นวันวันอยู่ ข้าวแกง พาเบิ่งข้าวแกงครับ แล้วก็มีแกงหมูป่านะครับ เฮ็ดบ่หลายนะครับพี่น้อง เศรษฐกิจพอดี เฮ็ดพอขายได้ พออยู่ได้ครับพี่น้อง แกงหมูป่า นี่ก็สิเป็นแกงปลาดุกครับพี่น้อง แกงปลาดุก แซ่บๆครับพี่น้อง มา แกงปลาดุก ฝีมือพรานปอมเองนะครับพี่น้อง เฮ็ดสามสี่หม้อครับ บ่เฮ็ดหลาย อันนี้เป็นผัดกึ๋นใส่หน่อไม้ดองนะครับพี่น้อง ผัดกึ๋นใส่หน่อไม้ดอง นี่ผัดจืดหม้อหนึ่งครับ ผัดบวบครับพี่น้อง นี่ พี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ฝากช่องพรานปอมวิถีไทบ้านด้วยเด้อครับพี่น้องเด้อ ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาแวะมาถามข่าวกันนะครับพี่น้องเด้อ ตัวนี้ก็จะเป็นน่องไก่ครับพี่น้อง ใหม่ๆ ฮ้อนๆ ครับ น่องไก่ น่องโตๆ ใหญ่ๆ ครับพี่น้อง เตี๋ยวไก่มะระนะ ตักเอาหัวไชเท้า ต้องเอาน้ำหล่อเลี้ยงไว้นะครับพี่น้อง แต่บ่ซั้นมันสิแห้ง มันสิดำครับพี่น้อง